เนาะก็จะมาอีกทีหนึ่งคือ e fissured tongue เนี่ยลูกต้องมานั่งจำว่า เออ fissured tongue มันสัมพันธ์กับโรคอะไรบ้างเนาะอย่างเช่น geographic tongue ใช่ไหม หรือ Melkersson Rosenthal syndrome ที่มันมี 3 อันนั้นนะลูก เออ แล้วก็varicosity ใช่ไหมว่าสาเหตุมันมาจาก aging อย่างเงี้ยลูก ถ้าแบคทีเรียเนี้ยหนูน่าจะจำได้แล้วไอ้ strawberry tongue นะ อ่ะ erythematous candidiasis หนูเห็นไหมว่ามันจะแดงทั้งหมดเลย มันจะเหมือนไอ atrophic glossitis ที่มาจากการขาดเหล็กขาด B12 อะไรเปียบเลยเนาะแต่อันนี้มันมาจากการติดเชื้อราเนาะ แล้วก็อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลย hairy leukoplakia เนาะมาจากไวรัสที่ชื่อว่า Epstein-Barr virus แล้วก็มักจะเจอในคนที่ติด HIV นะครับ แล้วก็ histo มันก็สำคัญนะ ไอ้สามข้อเนี่ย แล้วก็อันนี้กัดเรื้อรังใช่ไหม มันจะชื่อแปลกๆไอ้ Mossincatio linguarum เนาะ มันจะเป็นขาวๆ ปื้นๆ ข้างลิ้นจากการกัด แล้วก็ แผลทันซี่ไปแล้วเนาะ โอเค ไอ้ Transia lingual ไม่เท่าไหร่ Melkersson Rosenthal syndrome ว่ามี lip swelling มี fissured tongue แล้วก็มี facial paralysis อันนี้รอยโรคก่อนมะเร็งนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องมานั่งจำคือไอ erythema migrans หรือว่า geographic tongue เนี่ย ว่ามันสัมพันธ์กับ fissured tongue แล้วก็ไอโรคเนี่ย psoriasis เนี่ย ลิ้นมันจะแดงๆอย่างนี้เลยลูก เป็นภาพจำมันเลยแดงๆ แล้วก็ขอบขาวๆ ย้ายที่ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็อันนี้ออกแน่ๆไอ atrophic glossitis ไอที่มาจากการขาดไอสามตัวเนี้ย ก็คือดูว่ามีโลหิตจางใช่ไหม แล้วโลหิตจางเนี่ยก็คือไอฮีโมโกลบินมันต่ำแต่เราต้องมาดูว่าเม็ดเลือดแดงมันตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนาะ ตัวเล็กเรียกว่า microcytic เนี่ยไมโครที่แปลว่าเล็กเนี่ย microcytic anemia เนาะ ถ้าตัวเนี้ยสูงๆ ตัวใหญ่จากการขาดโฟเลต B12 เนี่ยเรียกว่า macrocytic เนาะ เนี่ย microcytic กับ macrocytic anemia อันหนึ่งขาดเหล็ก อันหนึ่งขาด B12 เนาะ แล้วก็ B12 เหล็กก็จะมาจากเนี่ยอาหารเนาะ พวกคนที่กินไม่ครบก็จะขาดได้ หรือว่าคนที่เสียเลือดเยอะๆเนี่ยขาดเหล็กได้ ส่วน B12 เนี่ยมันจะมีปัญหาในคนที่ผ่าตัดกระเพาะอาหารใช่ไหมลูก เพราะว่ามันไม่มี IF เนี่ย intrinsic factor หายไป หรือคนที่เป็นมังสวิรัติลูก เพราะว่า B12 มันอยู่ในเนื้อ แล้วก็ amyloidosis เนาะเป็นการสะสมโปรตีนในลิ้นที่เยอะไป ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าที่ตัดมาเป็น amyloid ต้องย้อมพิเศษชื่อว่า Congo red อันนี้ก็เป็นเรื่องลิ้นคร่าวๆเนาะ ทีนี้เราจะไปกันที่ salivary gland เนาะ <laughs> salivary gland เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ โอเค โอเค โอเค